สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับการสร้าง แบบทดสอบนะครับออนไลน์นะครับ แล้วก็ หลังจากที่สอบเสร็จนะครับ ก็จะมีการ ทำเกียรติบัตรออนไลน์ให้กับผู้ที่เข้ามาสอบนะครับ ช่วงนี้นะครับเห็น หลายหลายท่านนะครับ คุณครูหลายคนนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ ไม่มีอะไรทำก็ หาคอร์สอบรมนะครับ นี้เราก็จะมาดูกันว่า วิธีการสร้าง คอร์สอบรมนะครับ รวมถึงแบบฝึกหัด ถ้าเกิดว่านะครับผู้ใช้งานสอบผ่านนะครับ ก็จะมีการสร้างเกียรติบัตรแล้วก็ส่งไปทางอีเมลนะครับ จะมีวิธีการทำยังไงนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับเรามาที่ไดรฟ์ของเรานะครับ มาที่ไดรฟ์ของเรา จากนั้นเราก็ทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ เพื่อความเป็นระเบียบนะครับ เราก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ1โฟลเดอร์นะครับ ในโฟลเดอร์นะครับก็จะ สร้างไฟล์ขึ้นมานะครับ ไฟล์แรกนะครับที่เราจะสร้างก็คือ Google Form นะครับ เพื่อใช้เป็น แบบฝึกหัดนะครับ หรือว่าเป็นคอร์สอบรมต่างๆนะครับ ตรง title นะครับเราก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่ชื่อลงไปนะครับ อย่างเช่นนะครับ การอบรมนะครับ การจัดการเรียนการสอนนะครับ ด้วย Google Classroom เป็นต้นนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ติดตั้งนะครับ ติดตั้งปลั๊กอินก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็มาคลิกที่ตัว รูป เมนูตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ Add-on นะครับทำการติดตั้ง เราจะติดตั้ง Add-on นะครับ ตัวที่ชื่อว่านะครับ Certify M นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นก็คลิกที่ Install นะครับ เพื่อทำการติดตั้ง คลิก Continue คลิก Sign in นะครับ เลือกอีเมลที่เราใช้งานอยู่ อ่านรายละเอียดนะครับ เขาจะอนุญาต เขาจะขอเข้าไป ขอเข้าถึงไฟล์ที่อยู่ใน Google Drive นะครับ กดยอมรับไปนะครับ รอสักครู่นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ก็จะขึ้น pop up นี้ขึ้นมานะครับ กด Done นะครับ แล้วเราก็ปิดไปนะครับ ตอนนี้เรามาเช็คนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ คลิกที่ Add on ตรงนี้ก็จะเจอ นะครับ เจอ ตัว Add on ที่เราเพิ่งติดตั้งลงไปนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งตัว Add on นะครับ เราก็จะมีหน้า หน้าตัวอย่างนะครับในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถใช้งานหน้าตัวอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ สิ่งสำคัญนะครับก็คือต้องมีอีเมลนะครับ ตรงนี้ทาง Add-on ได้ทำการ fix มาแล้วนะครับ คือต้องมีอีเมลนะครับ เพื่อใช้ในการ generate เกียรติบัตรนั่นเองนะครับ เราก็มาเริ่มพิมพ์กันเลยนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้นะครับตรง description ต้องการพิมพ์ไหมนะครับ ถ้าไม่พิมพ์ก็ลบออกได้เลยนะครับ อีเมลนะครับจะบังคับให้มีนะครับ บังคับให้มีอีเมลนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนของผู้เข้าอบรมนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อสกุลแบบนี้ก็ได้นะครับ แก้ไขได้นะครับ ชื่อสกุลนะครับ ตัวนี้นะครับไม่มีก็ได้นะครับ identify ก็ทำการลบทิ้งนะครับ ลบทิ้ง ทีนี้ก็มาที่ตัวข้อคำถามเลยนะครับ ข้อคำถามเลย เดี๋ยวเราลองสร้างข้อคำถามขึ้นมานะครับ สัก 4-5 ข้อแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราสร้างคำถามเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อคำถามนะครับ ต้องมีคะแนนทุกข้อนะครับ ถึงจะตรวจสอบการผ่านเกณฑ์ได้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเตรียมข้อสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ของผมทำมา 5 ข้อนะครับทำมา 5 ข้อเพื่อเป็นการทดลองนะครับ หลังจากที่เราสร้างข้อสอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาคลิกที่ปุ่ม Add on นะครับ เลือก Certify M นะครับ จากนั้นก็ Show Certify Control นะครับ ก็จะมี Pop up ของตัว Certify M นะครับขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาดูที่ Status นะครับ Status เบื้องต้นเลยนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่า Certification ได้ปิดอยู่นะครับ เราต้องทำการเปิดก่อนนะครับ Turn on นะครับตอนนี้สถานะเปิดแล้วนะครับ เปิดแล้ว ช่องต่อมานะครับเป็น Certificate Record ก็คือจะเป็นการเก็บบันทึกว่าตอนนี้ได้สร้าง Record สร้าง Certificate ให้กับใครอะไรยังไงบ้างแล้วนะครับ ช่องต่อมานะครับก็คือเป็นเกณฑ์ในการผ่านนะครับ ผ่านวัตถุประสงค์นะครับ จะให้ผ่านกี่คะแนนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ผมก็เลือก 80% ตามตัวอย่างแล้วกันนะครับ ต่อมาครับ Template นะครับ Template เราคลิกดูนะครับ Template ที่ทาง Certify นะครับได้เตรียมไว้ให้ก็มีตามนี้นะครับ เราอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็คลิกที่ Preview All นะครับ คลิกขึ้นมาดู ในนี้นะครับก็จะปรากฏตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง template ที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับ เตรียมไว้ให้ หากเราต้องการเลือกใช้ template ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ แต่ในวันนี้ผมจะไม่ขอใช้ template กับตัวที่มีอยู่นะครับ เพราะว่าไม่โดนใจนะครับ เรามาสร้างเองดีกว่านะครับ วิธีการสร้าง template เองนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ เราคลิกที่ตรงนี้นะครับ เราจะเลือกที่ Use Custom Template นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่ส่วนนี้นะครับ ตอนนี้เรากลับไปที่ Drive ของเรานะครับ เรากลับมาที่ Drive ของเรา แล้วเราคลิกที่ New นะครับ เลือก Google Slide นะครับ เราจะออกแบบนะครับ โดยใช้ Google Slide นะครับในการออกแบบเทมเพลตเกียรติบัตรของเรานะครับ เริ่มต้นนะครับมาตั้งค่ากระดาษก่อนนะครับ คลิกที่ไฟล์ Page Setup เลือกที่ Custom นะครับ จากนั้นก็ใส่นะครับใส่กระดาษนะครับ ผมจะทำเป็น A4 นะครับ ขนาด A4 เท่าไหร่ A4 size ค้นหาดูนะครับ A4 size นะครับ210คูณ297มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มาใส่นะครับ เราไม่มีมิลลิเมตร เราก็ใส่เป็นเซนติเมตรนะครับ 297 นะครับ ก็คือ 29.7 คูณ 2 1 นะครับ ก็คือเป็น A4 แนวนอน ใส่เรียบร้อยกด Apply นะครับ เราก็จะได้กระดาษ A4 แนวนอนมานะครับ ลบข้อความทิ้งนะครับ แทรกรูปภาพนะครับตามที่เราต้องการนะครับ รูปภาพนะครับ ก็แนะนำให้เราออกแบบไว้แล้วนะครับ เตรียมเทมเพลตไว้แล้วให้เรียบร้อยนะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ผมได้ออกแบบเทมเพลตออกแบบรูปภาพไว้แล้วนะครับ ก็นำเข้ามา แล้วก็จัดรูปแบบให้สวยงามนะครับ เข้าไปนะครับโอเคนะครับ ทีนี้เราต้องการนำข้อความนะครับ มาใส่ที่ช่องว่างต่างๆ ตามที่เราจัดเตรียมไว้ถูกไหมครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะเอาอะไรมาใช้นะครับ เราก็อาจจะมาที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวดู document ของเขานะครับ ว่าเขาใช้อะไร เห็นไหมครับ เขาก็จะบอกว่าถ้าใช้ tag full name ก็คือเราจะได้ชื่อนะครับ ชื่อของคนสอบนะครับ ถ้าเลือก title นะครับ ก็จะได้ชื่อของ title ของ Google Quiz นั่นเองนะครับ อยากได้วันที่ก็ใช้ date นะครับ อยากได้ date แบบไหนนะครับ แบบแรกจะเป็นแบบ slash นะครับ date slash อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบมีขีดนะครับ ก็เลือกใช้งานนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ แสดงว่าเราต้องใช้ full name นะครับ ใช้ full name แล้วก็คลิกที่ตัว text box นะครับทำการวาดลงไปนะครับ แนะนำให้วาดชิดเลยนะครับ วาดชิดแบบนี้นะครับ จัดชิดขอบไว้ก่อน เวลาจัดกึ่งกลางจะได้ง่ายนะครับ ปรับตำแหน่งนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ข้อความที่ใส่ก็คือต้องมีแท็กปีกกาเปิดปิดก่อนนะครับ แล้วก็มีคำว่า full name นะครับ full วรรค name นะครับ ตัวเล็ก เราอยากปรับขนาดนะครับ เราก็ทำการลากคลุมนะครับ เลือกฟอนต์ที่ต้องการ เลือกขนาดที่ต้องการ จัดรูปแบบนะครับ จัดกึ่งกลางนะครับ กึ่งกลาง นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ ในส่วนของ ชื่อของผู้เข้าอบรมมาแล้วนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็ใส่ ให้ไว้ณวันที่นะครับ ก็น่าจะเป็นวันที่ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการคัดลอกมานะครับ แล้วก็แก้ ใส่เป็นอะไรครับใน document date นั่นเองนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น date แบบนี้นะครับ เราก็จัดตำแหน่งนะครับ เราจะเอาไว้ตรงไหนนะครับ อาจจะเลื่อนมานะครับ ให้สวยงาม ข้อความก็อาจจะเล็กลงหน่อยนะครับ นี่นะครับ เราก็ลองไป ปรับแต่งดูนะครับ ปรับแต่งดู นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้แล้วนะครับ เราก็มาที่ตรง untitled ตัวนี้นะครับ พิมพ์ชื่อก่อนนะครับ พิมพ์ชื่อก่อน สมมุติผมพิมพ์ชื่อเป็น Sir Demo แบบนี้นะครับ พิมพ์เสร็จก็ enter นะครับ เราก็จะได้ template นะครับ template สำหรับการสร้างเกียรติบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเรากลับมาที่ตัวข้อสอบของเรานะครับ เรามาเลือก template กันนะครับ ที่ช่อง template นะครับ คลิกลงมาแล้วก็เลื่อนไปที่ Use a custom template นะครับ Select a new file นะครับ ก็จะลิงก์มาที่ ตัว Google Slide ที่เราทำไว้นะครับ แล้วก็คลิกเลือก template ที่เราสร้างไว้นะครับ Select กด Change Save นะครับ Save Change นะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ได้เป็น Sir Demo นะครับ ต่อมานะครับ คลิกที่ Advanced นะครับ เพื่อปรับแก้ต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นข้อความนะครับ เป็นข้อความแจ้งว่า ถ้าเกิดว่าเราทำผ่านนะครับ เราก็จะมีข้อความนี้ปรากฏนะครับ เดี๋ยวผมขอไม่แก้ก็ได้นะครับ เอาตามเขาเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนนี้ก็สามารถ ผู้ส่งนะครับ สามารถพิมพ์ได้ยกตัวอย่างนะครับ เพิ่มชื่อผู้ส่งนะครับ เพิ่มอะไรต่อมีอะไรนะครับ วิธีการใส่ก็สามารถใส่เป็น quote แบบนี้ได้นะครับ แบบนี้ใส่แท็กได้นะครับ อยากได้อะไรลงไปก็ไปต่อเอานะครับ ไปปรับใช้เอาได้นะครับ จะส่งในรูปแบบไหนนะครับ รูปแบบ Image ไหมนะครับ หรือแบบ PDF นะครับ ผมขอส่งแบบ PDF ตามเขาแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะแชร์แบบไหน แชร์แบบอีเมลไหม หรือว่าแชร์แบบ Google Drive เลือกเป็นแบบอีเมลนะครับ เรียบร้อยก็กด Save นะครับ หลังจากทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลองมาทดสอบทำข้อสอบกันดูนะครับ คลิกที่รูปดวงตานะครับ เพื่อทำการทดสอบ เราก็เริ่มเลยนะครับ ใส่อีเมลนะครับ ใส่อีเมลลงไป ใส่ชื่อของเรานะครับ จากนั้นก็ทำข้อคำถามให้ถูกต้องนะครับ ลองทำผิดสักหนึ่งข้อนะครับ กดส่งคำตอบนะครับ submit นะครับก็จะมีข้อความบอกว่าขอบคุณนะครับที่ทำแบบทดสอบนะครับจากนั้นเรามาดูที่ อีเมลนะครับ ที่อีเมลของเรานะครับ ถ้าหากว่าเราสอบผ่านเกณฑ์นะครับเราก็จะได้รับอีเมลนะครับคลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะเจอข้อความนะครับแสดงความยินดีนะครับว่าคุณสอบผ่านนะครับแล้วก็ได้ Certificate นะครับที่แนบมากับอีเมลเราก็คลิกดูนะครับนี่นะครับเราก็จะได้ข้อมูลนะครับก็คือชื่อของเรานะครับได้ผ่านการอบรมอะไรนะครับให้ไว้ณวันที่เท่าไหร่ นะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการสร้าง แบบทดสอบนะครับแล้วก็ มีการประเมินผลนะครับถ้าเกิดว่าสอบผ่านก็ส่งอีเมลให้กับผู้ที่เข้ามาอบรมนะครับยังไงก็ลองไปปรับใช้นะครับสำหรับท่านไหนที่อยู่บ้านว่างๆนะครับไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็ลองสร้างคอร์สอบรมขึ้นมานะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับมา อบรมแล้วก็ทำแบบฝึกหัดดูนะครับลองทำดูนะครับก็หวังว่า นะครับ วิดีโอชุดนี้นะครับจะ เป็นประโยชน์นะครับเป็นไอเดียให้เรานำไปประยุกต์ใช้งานในรูปแบบต่างๆได้นะครับถ้าชอบนะครับชอบใจนะครับก็ช่วยกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับขอบคุณมากครับไว้เจอกันวิดีโอต่อไปครับ